ฝันว่าโดนไล่ออกจากงานช่วงนี้จะมีแต่คนนำพาโชคลาภมาให้คุณ คนอายุน้อยกว่าอาจสร้างปัญหาให้คุณต้องมานั่งปวดหัว คุณอาจจะต้องรู้สึกวุ่นวายใจ เนื่องจากคนในครอบครัวอยู่ในช่วงชีวิตหัวเลี้ยวหัวต่อด้านความรักคนโสด คุณมีโอกาสที่จะได้คู่รักเป็นคนต่างชาติ ซึ่งก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูดี ส่วนคนมีคู่แล้ว ต้องระวังจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ด้านการงานและการเงิน ช่วงนี้จะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งจนถึงเป็นปากเสียงกันได้ ส่วนด้านการเงินค่อนข้างน่าเป็นห่วง คุณจะประสบกับภาวะเงินขาดมือ คุณควรพยายามหาเงินสำรองไว้ให้ได้มากที่สุดฝันว่าไปทำงานสายช่วงนี้หากจะพูดอะไรก็ระวัง เพราะคนอื่นจะเข้าใจตรงกันข้ามกับคุณ รวมถึงอาจจะนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งได้ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน ด้านความรัก คนโสด คนที่คุณแอบชอบเขาอยู่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา ส่วนคนมีคู่ ระวังมีปากเสียงกัน ให้หาเวลาไปเที่ยวด้วยกันดูบ้าง อย่าใช้อารมณ์และความรุนแรงใส่กัน ด้านการงานและการเงินช่วงนี้งานคุณมีความโดดเด่นมากในด้านการงานที่เกี่ยวกับการค้าต่างประเทศ หรืองานที่ต้องพบปะกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ส่วนการเงินไม่น่าเป็นห่วงนัก เพราะคุณจะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่